ทุเรียนแค่7ปีนะครับ สังเกตดูที่ปลายใบนะครับ ของผมนี่อยู่ประมาณ7 คูณ 7ด้วยนะครับ ก็ชนกันแล้วครับ ปีหน้าก็ต้องเริ่มเก็บใบนะครับเก็บปลายยอดของแต่ละต้นนะครับ ที่เข้ามาหากันนะครับ ผมการให้น้ำนะครับ บริเวณ วงน้ำนะครับ แนะนำนะครับว่าถ้าเกิดต้นทุเรียนเราโตแล้วนะครับ ใหญ่มากเราควรจะให้ถึงปลายใบเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ ตอนนี้ก็ปลายเดือนตุลานะครับ เข้า ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ลมหนาวก็มีนิดๆนะครับ อากาศเริ่มเย็นลงนะครับ ผม ท่านใดที่ปลูกทุเรียนไว้นะครับ ยังไม่ได้ทำการให้น้ำนะครับ ก็แนะนำนะครับว่าควรจะให้น้ำเลยนะครับ ผมเพราะว่าถ้าเราให้น้ำช้านะครับ ทุเรียนจะใบเหลืองใบร่วงใบหล่นนะครับ เพราะว่าความชื้นในดินต่ำนะครับ ผม อย่างของผมตรงนี้นะครับ ก็กำลังเลี้ยงใบอยู่นะครับ ที่จะทำดอกนะครับ ผม วันนี้ก็เราจะมาแนะนำกันนะครับว่า เราจะดูแลใบที่ออกมาให้ดีให้งามได้อย่างไรนะครับ ผม ทีนี้ก็ ตอนนี้นะครับ ระยะใบของผมอย่างต้นนี้นะครับ แปลงนี้ใบไม่เสมอกันนะครับ ปีนี้เก็บลูกช้า แบบนี้นะครับ ก็จะมีหนอนมากินใบนะครับ ผมก็แนะนำนะครับ การฉีดยานะครับ พวกโอเมโทเอตหรือว่าไซเปอร์35นะครับ ฉีดตอนที่ใบอ่อนนะครับ ป้องกันการเข้าทำลายของหนอนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ เป็นใบอ่อนแบบนี้นะครับ เราเริ่มฉีดเลยนะครับ เริ่มแทงหางปลาทูออกมาแล้วก็ฉีดพ่นเลยรอบแรกนะครับ ผม ส่วนน้ำนะครับ เราก็ทำการ ตั้งแต่ฝนหยุดไปนะครับ ผมเพิ่งให้น้ำครั้งแรกนะครับ ตรงนี้เพิ่งให้น้ำครั้งแรกเลย วันนี้ก็ให้40 นาทีนะครับ อาการที่ขาดน้ำมากๆนะครับ ต้นทุเรียนก็ จะเริ่มใบหล่นนะครับ อากาศเย็นลงนะครับ ใบในใบเก่าเขาจะทิ้งนะครับ เป็นเรื่องปกติไม่ต้องตกใจนะ เรารีบให้น้ำเข้าไปครับ ผมให้เพียงพอเขาก็จะกลับ มายืนได้เหมือนเดิมนะครับ ผม ส่วนปุ๋ยที่ให้ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นการทำใบนะครับ ตอนนี้ผมให้8 24 24นะครับ ให้ เมื่อวานนี้นะครับ ให้ไปต้นละ1 กิโลนะครับ วันนี้ก็เปิดน้ำนะครับ ผมปกติเราจะลดด้วยโซลาร์เซลล์นะครับ แต่ว่าวันนี้แดดไม่มีเลยครับ ก็เลยใช้ปั๊มไฟฟ้ารดนะครับ ปกติต้องเปิดแต่เมื่อวานแล้ว การให้ปุ๋ยของผมนะครับ ผมก็จะหว่านห่างจากโคนต้นประมาณ1 เมตรนะครับ มาถึงปลายใบนะครับ ก็ต้นอายุ7 ปีนะครับ ให้อยู่ที่1 กิโลนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ซ้ำอีก1 ครั้งนะครับ ไม่ถึงโลนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่ ครั้งนี้ประมาณสัก15 วันนะครับ ผม ส่วนทางใบตอนนี้นะครับ ก็ฉีดรักษาใบไว้นะครับ ไม่ให้แมงเกาะ ไม่ให้แมงกิน ไม่ให้เพี้ยกวนนะครับ ผม จากที่ผ่านมานะครับ ตอนที่หน้าฝนน้ำก็แฉะเต็มร่องนะครับ ก็มีบางส่วนที่ มี น้ำขังนะครับ มีน้ำขังบางส่วนด้านบนนะครับ ที่ทางระบายน้ำไม่ดีนะครับ ก็ทำให้เกิดพวกรากเน่าโคนเน่านะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านก็ปลูกทุเรียนนะครับ บริเวณตรงไหนที่เป็นน้ำขังก็ควรจะทำการเร่งระบายออกนะครับ แล้วก็แปลงก็ควรทำให้เตียนอยู่สม่ำเสมอ ส่วนใบนะครับที่ตกหล่นอยู่แบบนี้นะครับ ของผมไม่ได้กวาดออกนะครับ2 ปีแล้ว แต่ว่าปีนี้ น่าจะกวาดออกช่วงทำดอกนะครับ เอาไว้ขอบๆนะครับ เพื่อกระตุ้น ความเครียดนะครับ ให้เขาออกดอกนะครับ
กิ่งแขนงเราแต่งไหมคะพี่ณัฐช่วงนี้
ตอนนี้ไม่แต่งครับ เดี๋ยวจะไปแต่งตอนที่พร้อมดอกทีเดียวเลยครับ เพราะว่าปีนี้ทุเรียนเราเก็บลูกปลายเดือนมิถุนาต้นเดือนกรกฎานะครับ ผลผลิตช้านะครับ ใบยังไม่เต็ม3ชุดเลยครับ รอยที่แห้งๆไปนี่ก็คือฉีดยาฆ่าหญ้า ปีนี้อาจจะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่า ลูกน้องกลับบ้านนะครับ ไม่มีคนงานนะครับ อันนี้ก็ต้องลุยกันเอง เท่ากับการเตรียมต้นของเราเนี่ยได้แต่งกิ่งไปแค่1รอบนะครับ ปุ๋ยก็ใส่ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่จะมาถึงชุดปุ๋ย824นะครับ เราก็ใส่ด้วย633มา1รอบครับ แล้วก็1500 1รอบครับ ก็ใส่ปุ๋ยไปแค่2รอบ ปีนี้ก็จะเป็นอีก1ปีนะครับ ที่จะประหยัดต้นทุนนะครับ ที่จะไม่เปลืองต้นทุนเท่าไหร่นะครับ ก็ ต้นก็สมบูรณ์ดีนะครับ ปีนี้อะมิโนฮิวมิกฟูวิกสิงโตน้ำเงินหว่านไปแค่รอบเดียวนะครับ เพราะว่าของเก่าพื้นเดิมเราใส่ไว้ดีแล้วนะครับ เราใส่ตั้งแต่ปีก่อนนะครับ ต้นหนึ่งประมาณใส่3รอบรอบละ2โลก็6กิโลนะครับ ปีนี้ก็ไม่ใส่ครั้งเดียวนะครับ2กิโล แล้วก็ใส่ยิบซ้ำไป1รอบนะครับ ส่วนยาแมลงนะครับ ตอนนี้ถ้าพื้นที่ใดนะครับ มีใบแก่หรือว่ามี ไรแดงนะครับ ส่วนมากมีลมหนาวแล้วก็จะมีไรแดงมาก็หมั่นตรวจดูนะครับ แล้วก็ ฉีดยาพวกไพริดาเบนหรือสไปโรไดโคเฟนนะครับ ควบคุมไว้นะครับจะให้เขาได้เข้าทำลายใบทุเรียนนะครับ ไม่งั้นก็จะทำให้ใบร่วงใบหล่นนะครับ ทุเรียนก็ ทำการสะสมอาหารได้ไม่ดีนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ท่านใดที่จะปลูกทุเรียนระยะที่ประมาณ6 คูณ 6 เมตรนะครับ ก็ให้พิจารณานิดนึงนะครับ ว่าถ้าพื้นที่ของท่านทุเรียนดินดี ทุเรียนโตดีนะครับ ก็จะคล้ายๆของผมนะครับ ทุเรียนแค่7 ปีนะครับ สังเกตดูที่ปลายใบนะครับ ของผมนี่อยู่ประมาณ7 คูณ 7ด้วยนะครับ ก็ชนกันแล้วครับ ปีหน้าก็ต้องเริ่มเก็บใบนะครับเก็บปลายยอดของแต่ละต้นนะครับ ที่เข้ามาหากันนะครับ ผม ลองดูนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ครับ ก็จะพุ่มเริ่มชนกันแล้วครับ เพราะฉะนั้นปลูกทุเรียนนะครับ แนะนำให้ปลูกห่างไว้ก่อนนะครับ ถ้าปลูกทีแบบนี้ก็การใช้เครื่องจักรในการเข้าฉีดยาในการเข้าทำงานมันจะยากนะครับ ผม แต่ถ้าเรามีพื้นที่น้อย เราจะใช้แต่แรงงานตัวเรา แล้วก็ มีการตัดแต่งทรงพุ่มควบคุมทรงพุ่มที่ดีก็ไม่จำเป็นจะต้องห่างก็ได้นะครับ ระยะ8x8 ผมว่ากำลังดีนะครับ6x6 กับ6x8 นี่ก็เอาไว้เป็นทางเลือกให้กับทุกคนนะครับ ส่วนระยะ8x10 10x10 อันนี้ก็สำหรับคนที่ ไปยาวๆนะครับ มีพื้นที่เยอะๆ แล้วก็มีเครื่องมือมีเครื่องจักรในการทำงานที่ดีนะครับผม ส่วนเรื่องฮอร์โมนเรื่องปุ๋ยนะครับ ปีนี้ก็ ว่าจะไม่ฉีดนะครับ เพราะว่าไม่มีคนฉีดนะครับ เพราะฉีดแล้วมันก็อาจจะต้องใช้แบบต่อเนื่องนะครับ ปีนี้ก็คิดว่าน่าจะใช้น้อยนะครับ เดี๋ยว หลังจากนี้นะครับ จะเข้ามาถ่ายให้ดูใหม่อีกครั้งนะครับว่า ช่วงที่ เราจะทำดอกมันนะครับ ทุเรียนที่ ฟื้นต้น ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ การจัดการไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถึงช่วงออกดอกนะครับ มันจะออกดีหรือเปล่า เดี๋ยวก็ค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ การให้น้ำนะครับ บริเวณ วงน้ำนะครับ แนะนำนะครับว่าถ้าเกิดต้นทุเรียนเราโตแล้วนะครับ ใหญ่มากเราควรจะให้ถึงปลายใบเลยนะครับ ถ้าเราให้อยู่ที่เฉพาะด้านในนะครับ ให้อยู่เฉพาะด้านในนะครับ การเจริญเติบโตก็อาจจะช้ากว่าการให้น้ำออกมามากขึ้น แต่ให้มามากขึ้นเนี่ยต้องให้สม่ำเสมอ แล้วก็ให้ตั้งแต่พอฝนเริ่มหมดก็ต้องให้มาเลยนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราไม่ขยับวงน้ำออกมานะครับ เราเคยให้เท่าเดิมก็หว่านปุ๋ยหว่านอะไรก็คือให้อยู่ในบริเวณตรงเดิมนะครับ เพราะว่าปุ๋ยที่อยู่บริเวณด้านนอกเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นผลเสียนะครับ เรียกง่ายว่าสิ้นเปลืองครับผม ส่วนกิ่งก้านใบนะครับ ของทุเรียนถ้าไม่ได้เป็นโรคนะครับ ผมตัดมาผมก็จะเอาไว้ ทิ้งไว้รอบๆแบบนี้นะครับ รอบๆชายทรงพุ่ม มันก็จะผุย่อยสลายไปในประมาณ 3-4 เดือนนะครับ ก็เอาไว้เป็นอินทรีย์วัตถุในดินนะครับ ตรงนี้นะครับก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของสิงโตน้ำเงินนะครับ ผลที่ได้ก็คือลดต้นทุนนะครับ ไม่เปลืองต้นทุนนะครับ ต้นทุนต่ำการเจริญเติบโตก็ดีนะครับ แล้วก็นานๆทีก็อาศัยปุ๋ยเคมีมาร่วมด้วยนะครับ ใครที่ ไม่ต้องการสิ้นเปลืองเยอะนะครับ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูก็ได้นะครับสวนพลอยสุวรรณพันไม้ครับก็อยู่ตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาจะแวะ เที่ยวชมหลังร้านวิธีการปลูกการดูแลต่างๆ ที่ผมแนะนำไว้ก็เชิญแวะชมได้ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่ณัฐมากๆค่ะ